วันปล่อยผีหรือสิบสองเป็ง ปีนี้ตรงกับวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกปีเมื่อถึงวันสิบสองเป็ง วันศีลใหญ่ หรือวันปล่อยเปรตปล่อยผี ตามความเชื่อของชาวล้านนาชาวบ้านในภาคเหนือจะพากันเข้าวัดทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปหาญาติพี่น้องผู้ล่วงลับวันสิบสองเป็งคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ชาวล้านนาเชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่ยมบาลปล่อยเปรตปล่อยผีออกจากนรก ให้ออกมารับส่วนบุญส่วนกุศล ตามตำนานของประเพณีสิบสองเป็ง เล่าว่าครั้งเมื่อพุทธกาลยังมีพระมหาเถรูปหนึ่งนามว่า พระมหาโมคคัลลานะได้เสด็จเดินทางไปยังนรก ในเดือนสิบสองเป็งนั้นเมื่อเสด็จไปยังนรกแล้วเกิดปาฏิหาริย์ไฟนรกเกิดดับลง ยมบาลท่านทรงเล็งเห็นก็ทรงตรัสถามว่า ต้องการอะไรหรือท่านพระมหาโมคคัลลานะ ท่านจึงบอกว่าวันนี้เป็นวันไฟนรกดับสมควรให้เปรต สัมภเวสี ผีนรกทั้งหลายได้ไปรับของกินของตาในวันนี้ ท่านยมบาลจึงสั่งให้ท้าวเวสสุวรรณปล่อยผีเปรตทั้งหลายไปหาญาติพี่น้องวงวานที่โลกมนุษย์ คนเมืองเหนือจึงถือเอาวันสิบสองเป็งเป็นวันปล่อยผีกลับบ้าน ชาวบ้าน จึงเตรียมข้าวน้ำ โภชนาอาหารเสื้อผ้า ไว้ไปถวายทานที่วัดในวันสิบสองเป็งโดยในวันดังกล่าว คนล้านนานิยมทำบุญโดยการนิมนต์พระมาแสดงพระธรรมเทศนาแบบคัมภีร์ธรรมะเช่นเรื่องมาลัยโผดโลก นิพพานสูตร มหามุนิพพานกรรมวิบาก อานิสงส์ทานหาผู้ตาย อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์สารากริริชานสูตรเหล่านี้เป็นต้น ด่านยมโลกระหว่างเดือนสิงหาคมกับเดือนกันยายนของทุกปี ทางการยมโลกจะปล่อยพวกผีวิญญาณที่ต้องโทษสถานเบากับพวกที่จะพ้นโทษแล้ว ให้ออกมารับแจกทานและส่วนบุญกุศลที่โลกมนุษย์ ช่วงสองเดือนจะทำมาหากินลำบากมากๆ เนื่องจากเจ้ากรรมนายเวรมาขอส่วนบุญหมั่นทำบุญให้มากๆ